การปฏิบัติงานตามจุดเน้น 5 วิถีสู่คุณภาพโรงเรียนวัดมหาโพธิ์ใต้ ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ทักษะและความสามารถของนักเรียนในการนำเสนอผลงานการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออนแฮนด์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนสามารถรับมือและปรับตัวด้านการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์ดังกล่าวได้ดี การนำเสนอผลงานของนักเรียน
Hello everyone, my name is Sutharini Pesharat. My nickname is Ingfa. I am ประถม 6 at วัดมหาโพธิ์ใต้สคูล วันนี้จะมาเสนอภาษาอังกฤษในหมวด Animal กันนะคะ คำว่า whale W H A L E แปลว่า ปลาวาฬ ขอบคุณค่ะ
กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดคอ คอควายคอ คอคนคอ ฆอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ
การแสดงออกที่เป็นพฤติกรรมทักษะชีวิตของนักเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งทางด้านวิชาการและด้านทักษะการใช้ชีวิต ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งนักเรียนยังได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเรียนรู้และวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตต่อไป ความสามารถของนักเรียนในการนำเสนอผลงานและทักษะการใช้ชีวิต การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และรูปแบบออนแฮนด์ ทางโรงเรียนวัดมหาโพธิ์ใต้ ได้มุ่งเน้นให้นักเรียนนำเสนอผลงานและการแสดงออกที่เป็นพฤติกรรมทักษะชีวิต โดยนักเรียนมีการปรับตัวและสามารถเรียนรู้ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ดี